ดี อี เอส เตือนระวังโหลดแอป Remote Access ดูดเงินเลยนะครับ เรื่องนี้เป็นอย่างไร ผมเดียวธีรเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส มาเล่าให้ฟังนะครับ จากกรณีที่มิจฉาชีพเนี่ยมีการโทรศัพท์ส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส แล้วก็ส่งข้อความผ่านทางโซเชียลมีเดียเชิญชวนให้ประชาชน เจ้าของธุรกิจโหลดแอปพลิเคชัน Remote Access ลงบนมือถือหรือว่าแจ้งให้ท่านเนี่ยกรอกข้อมูลธุรกิจของท่านผ่านทางเว็บไซต์ กระทรวงพาณิชย์และก็เว็บไซต์ต่างๆ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า ดี อี เอส นะครับ บอกว่าขอให้ทุกท่านเนี่ยโปรดอย่าหลงเชื่อ ในการโหลดแอปพลิเคชัน Remote Access หรือว่าให้ข้อมูลธุรกิจของท่านกับบุคคลอื่นโดยเด็ดขาดนะครับ เนื่องจากว่าหากว่าท่านโหลดแอปพลิเคชัน หรือว่ากรอกข้อมูลธุรกิจที่สำคัญของท่านแล้ว จะทำให้ผู้ไม่หวังดี แล้วก็มิจฉาชีพเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลบัญชีธนาคารออนไลน์ ข้อมูลธุรกิจ แล้วก็ข้อมูลอื่นๆที่สำคัญของท่านบนมือถือได้ โดยมิจฉาชีพนะครับสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลผ่านทางแอปพลิเคชัน แล้วก็เว็บไซต์ได้นะครับ นอกจากนี้คือว่ามิจฉาชีพเนี่ยยังมีการกระทำผิดในรูปแบบต่างๆ เช่นถอนเงินจากบัญชีธนาคารของท่านจนหมดเลยนะครับ โดยที่ท่านเนี่ยไม่รู้ตัว และมิจฉาชีพนะครับสามารถที่จะควบคุมการทำธุรกรรมต่างๆบนมือถือของท่าน ซึ่งจะทำให้ท่านเนี่ยได้รับความเสียหายอีกด้วยครับ กระทรวง ดี อี เอส เนี่ยบอกว่าขอให้โปรดระมัดระวังมิจฉาชีพ หากว่าท่านได้รับข้อมูลผิดปกติจากบุคคลที่ไม่คุ้นเคย ก็ขอให้ระงับการทำกิจกรรมใดๆ เพื่อความปลอดภัยจากการทำกิจกรรมต่างๆ ผ่านทางโทรศัพท์ข้อความ เอส เอ็ม เอส แล้วก็สื่อสังคมออนไลน์นะครับ นี่ทางกระทรวงเนี่ยบอกว่าจะติดตามความเคลื่อนไหวข้อความที่ผิดปกติในทุกช่องทางอย่างต่อเนื่องด้วย หากว่าประชาชนนะครับได้รับการแจ้งข้อมูลที่ผิดปกติผ่านทาง เอส เอ็ม เอส หรือว่าทางโทรศัพท์เนี่ยเพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้น และก็ขอให้มีการตระหนักรู้เท่าทันมิจฉาชีพในรูปแบบต่างๆ สามารถแจ้งเบาะแสได้นะครับทางสายด่วน หนึ่งสองหนึ่งสอง นะครับ จริงๆแล้วโอ้โหทุกวันนี้มันมีเยอะเกลื่อนเหลือเกินนะฮะ